นี่นะครับอันนี้อันนี้จะเป็น เชอร์รี่อันนี้จะเป็นต้นเชอร์รี่สี สีเหลืองนะ ซึ่งมีต้นเดียวในไร่นะครับเราจะไป ขยายพันธุ์นะครับ โดยการต่อกิ่งนะ นี่นะ โดยการต่อกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้น ต้นเชอร์รี่นะ เชอร์รี่พันธุ์สีเหลืองนะครับ ปกติในไร่ก็จะเป็น เวลาสุกก็จะเป็นสีสีแดงนะ แต่ ไอ เชอร์รี่สีเหลืองก็มีต้นเดียวนะเราจะไปขยายพันธุ์นะครับ นี่นะ เราจะไปขยายพันธุ์ตัดกิ่งนะ นี่ครับเราได้กิ่งพันธุ์แล้วนะอันนี้จะเป็น เชอร์รี่สีเหลืองนะซึ่งมีต้นเดียวนะครับเราจะไปขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นต้นบ๊วยนะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นต้นบ๊วยนะครับ เราจะมาต่อกิ่งต้นบ๊วย ให้เป็นต้นเชอร์รี่สีเหลืองนะครับนี่นะ ซึ่งต้นบ๊วยที่ไร่ก็มีเยอะแล้วนะ ส่วน เชอร์รี่สีเหลืองก็ยังไม่ยังไม่มีนะครับก็เลยจะมาต่อ เชอร์รี่สีเหลืองนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นบ๊วยนะ วันนี้เรามาจะเราจะมาต่อกิ่งนะครับ ต่อกิ่งให้เป็นเชอร์รี่สีเหลืองนะ ผมตัดเลยนะ นี่นะ เอาโอเคครับต้องตัดตรงๆนะ อันนี้ก็ขึ้นไป เออ เออ นี่นะครับ เราเริ่มทำการต่อกิ่งเลยนะ ผ่าก่อนนะครับ เออโอ้ นี่ครับ นี่ เอาเลยครับ กิ่งอันนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นของเชอร์รี่นะครับเป็นสีเหลืองนะปกติจะเป็น เชอร์รี่สีแดงนะ แต่ผมเห็นต้นนี้นะเป็นสีเหลืองนะครับก็เลยมาขยายพันธุ์นะครับโดยการตัดกิ่งแล้วก็มาเสียบ มาเสียบกิ่งที่ ต้นบ๊วยนะครับ เนี่ยเราก็เลือกกิ่งที่ เราต้องเลือกกิ่งดีๆนะครับนี่นะที่มี ตานะครับ ที่มีตานะ ที่มีตาสวยๆนะครับ อันนี้อันนี้ก็หายากนะครับเป็นพันธุ์สีเหลืองก็หายากก็เลย เราจะมาต่อกิ่งนะครับ นี่นะ แล้วก็ เราก็ตัด แหลมๆเลยครับ มานี่นะ เราตัดแล้วก็ให้มันมีแหลมๆนะครับ นี่เราก็ตัดทิ้งนะ นี่นะ ตัดทิ้งนะครับ นี่ นี่นะครับให้เหลือให้เหลือสองตานะ ให้เหลือสองตานะครับนี่นะ นี่เลย ก็ไปทำการเสียบได้เลยนะครับอันนี้จะเป็น กิ่งของ เชอร์รี่สีเหลืองนะ ไปครับ นี่นะครับดูการเสียบยอดนะ อันนี้ เสียบยอดเข้าไปนะครับ นี่นะ เราก็เอาเชือกพันแน่นๆเลยนะ นี่นะ เอาเชือกพันให้แน่นๆนะครับ ให้ให้ติดกันเลย นี่ ติดติดติดแน่นๆเลยครับ อืม แล้วเราก็มัดนะครับ ทำการมัดเลย ทีนี้เราก็มีกระดาษใสนะครับไอ้ทีนี้เราก็มีถุงใสนะครับ ครอบเลย เนี่ยใส่ไปเลยครับ นี่เลย อย่าให้กิ่งขยับตัวได้นะครับเดี๋ยวจะไม่ติดนะ นี่นะครับ อืมค่อยๆทำไปนะครับ นะ เราไม่เอาไม่ให้อากาศเข้านะ เราไม่ให้อากาศเข้านะครับนี่นะ แน่นๆเลย แน่นๆเลย หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็เอา นี่นะ เอากระดาษครอบอีกทีนะครับ นี่นะครับ เพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ อืม เราก็ต้องมัดให้แน่นๆนะ นี่ครับ เสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ก็อันนี้เป็นวิธี ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อกิ่งนะ ก็เราเอากิ่งที่กิ่งพันธุ์ที่ดีๆนะ ก็วันนี้ผมก็เอากิ่งพันธุ์ ของเชอร์รี่สีเหลืองนะ ซึ่ง ในไร่ผมก็มีน้อยนะครับ แล้วก็ มีต้นเดียวนะ ก็เลยมาขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะขยายพันธุ์ใส่ในต้นของ ต้นบวยนะ ก็เดี๋ยวออกมาก็จะได้กิน ลูกเชอร์รี่สีเหลืองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับนะ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เลยเยี่ยม เราก็จะได้กิน เชอร์รี่สีเหลืองแล้วนะ เชอร์รี่พันธุ์สีเหลืองนะครับ เยี่ยมเสร็จแล้วครับ